ศาลาพักศพ ศาลาไม้เก่าๆ ที่ตั้งโดดเด่นอยู่ข้างทาง รอบข้างเป็นป่าละเมาะ เมื่อก่อนชาวบ้านในหมู่บ้านใช้เป็นที่พักศพ ก่อนที่จะนำศพไปเผา แต่ปัจจุบันกลายเป็นศาลาร้าง แล้วเห็นว่าชายคนหนึ่ง เข้าไปหลบฝนภายในศาลา ซึ่งชายคนนี้น่ะไม่รู้ว่าเป็นศาลาร้าง แล้วก็ยังเคยใช้เป็นที่พักศพมาก่อน เขาจึงถูกวิญญาณหญิงสาว ที่ยังวนเวียนสิงสถิตอยู่ที่ศาลาพักศพหลอกเอา เขาจึงรีบหนีรนลานออกมาจากศาลานั้นอย่างทุลักทุเล เมื่อเขามาทราบทีหลังว่าสถานที่นั้นนะเคยใช้เป็นที่พักศพมาก่อน ทำเอาช็อกมากๆ เขาไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้วิญญาณได้มากขนาดนี้